สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูปูดำนะครับ ปูดำที่จับไว้เรียบร้อยแล้วครับ มัดเชือกเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าไม่มัดเชือกนี่ หนีบนิ้วนะครับ นิ้วหักนิ้วขาดได้ครับ เพราะว่ากล้ามเขาจะมีความคมมากครับนี่นะโอ้โห ดิ้นอยู่แล้วดิ้นอยู่แล้วหมูตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ทำอาหารได้หลายอย่างครับ เช่นปูผัดผงกะหรี่ แกงส้มต้มก็ได้ ปิ้งย่างก็ได้ กินกับน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาดูสักตัวหนึ่ง เขาจะดุมากเลยเนี่ย นะครับ เนี่ยครับ ต้องระวังต้องระวังนะครับ ปูดำปูดำนะครับ เดี๋ยวตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ใหญ่ๆ ดิ้นใหญ่แล้วดิ้นใหญ่แล้ว